สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้เรามีรถซีดานระดับโลกที่หลายคนรอคอยอย่าง Ford Mondeo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความสมดุลระหว่างความหรูหรา ความสปอร์ตและความสะดวกสบาย ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ Ford จัดเต็มทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ดียิ่งกว่าเดิม เริ่มจากงานออกแบบภายนอก Ford Mondeo สองพันยี่สิบหก ถูกปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นที่ดูดุดัน ไฟหน้าเลดแบบ Adaptive Matrix Design เพรียวบางให้ความรู้สึกพรีเมียม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นคมชัดเพิ่มความสปอร์ต เส้นสายด้านข้างลากยาวช่วยให้รถดูปราดเปรียวมากขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อเต็มความกว้าง ให้ความรู้สึกหรูหราและโมเดิร์น สปอยเลอร์หลังแบบเรียบเนียนช่วยเสริมมิติความสปอร์ต เข้าสู่ห้องโดยสาร Ford Mondeo สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดเน้นความกว้างขวางและความหรูหรา วัสดุภายในเลือกใช้หนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัชคุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง ระบายอากาศและฟังก์ชันนวดเพื่อความสบายสูงสุด คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับผู้ขับขี่ให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน ด้านเทคโนโลยี Ford จัดเต็มด้วยระบบ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ บวกที่มาพร้อมฟีเจอร์ช่วยเหลือการขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ทำงานร่วมกับระบบ Lane Centering ช่วยรักษาตำแหน่งรถบนถนนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีการอัปเกรดระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดและตอบสนองเร็วกว่าเดิม ในด้านความบันเทิงและการเชื่อมต่อ Ford Mondeo ใหม่มาพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก B และ O ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง ช่องชาร์จไร้สายรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ เพื่อให้รถทันสมัยอยู่เสมอและยังมีระบบเชื่อมต่อ Ford Pass ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถควบคุมและตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลา มาดูกันที่สมรรถนะ Ford Mondeo สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ EcoBoost รุ่นใหม่และระบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนพลัง เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังแรงขึ้นกว่าเดิม เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองแม่นยำนุ่มนวลและปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้ง Normal Eco และ Sport รองรับทุกสภาพการใช้งาน ในเรื่องความปลอดภัย Ford ยังคงใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ใช้เหล็กกล้าคุณภาพสูงระบบถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ช่วยให้การเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Ford Mondeo สองพันยี่สิบหก คือซีดานที่ผสมผสานความพรีเมียมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ภายนอกสวยงามภายในหรูหราอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ นี่คือการกลับมาของรถซีดานระดับโลกที่คู่แข่งต้องจับตามอง ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Dynasty ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในอนาคต